สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel นะคะ อันมื้อนี้สิลองมายกยอเบิงยกยอหรือมีแต่ปลากระซิวแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาก็หากินแล้วน้ำแห้งหมดแล้วจ้ะ เนี่ยก็เลยสิมาลองเบิงมื้อนี้ว่าสิพักงานไข่มดแดง กลางยอก่อนเนาะจ้ะมันรุ่นน้ำกันเนาะจ้ะ บ่ได้ยกแต่ดนแล้ว ซื้อแต่ปลากินแต่ดนแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเป็นตากล้องให้แม่
สิหว่านแหกันน้ำสิหยังกันน้ำเบิงก่อนว่ามันสิคือบ่เนาะ
ครับ
หว่านยอกันเด้อพี่น้อง แต่เขาก็มาหาแล้วเด้อจ้ะมีคนมาหาแล้วแล้วก็สิหากินปลาเล็กปลาน้อยนี่แหละจ้ะ
เอาไปหมก
หาปลากระสุกกระซิวเด้อ มารุ่นบาทแรกแหกหมาน โอ
โอ้
หมานอยู่พี่น้อง ปลากระดีปลาซิว
ปลากระดีปลากระซิว
โดนเลยเด้อนี่บ่ได้ยกยอนี่
นี่ตรงมุมนู้นเยอะนะแม่แต่ไปยืนไม่ได้
ไปได้เดี๋ยวค่อยไป ปลากระดี กระดีปลาซิว ขาวน้อย จักเชือกอีหยังอันเชือกเบ็ดลงในได้ติด
โอ
นี่พี่น้องได้มกอยู่ดอกจ้า
้
มานอยู่กินปลาเล็กปลาน้อยแล้วจ้ะมันบ่มีเลยเด้อบ่มีปลาเด้อจ้ะทางนี้
ไม่มีปลาใหญ่ นอกหมดแล้ว
เพราะว่าปลาใหญ่เขาก็การไฟฟ้ามันลงไหมจ้ะ หนาวยังมาทันเด็กลงน้ำเด้อมาแต่เช้าเด้อมื้อนี้ว่าสิพักงานไข่มดแดง
6:47
มื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะ วันที่31 มีนาคม
31 มีนาวันจันทร์
เออได้มกได้มก สิลงน้ำแล้วได้บันหมื่นแล้วบัน โอ้โอ้โอ้ บ่ลงไปยืนในน้ำ <laughs> มันชันเนาะ
ชัน มุม 90 องศา
บ่ได้เอาอันข่ายน้อยมาลงแน่นาย ข่ายแฮะข่ายปลากระซิวอ่ะโอ้ตายตาย
อ้าว
เรียบร้อย
ฮักเลย
<laughs> ตายตาย พี่นายเมื่อเอาใหม่ไป
ไปเอายอมาใหม่แล้วนะครับ
ก็เอาที่ดักกุ้งมานำ เห็นมันกุ้งติดยอไป เดี๋ยวจะลองหว่านแหอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน มีปลาสร้อยปลาหยังบ่บุญ ปลากระซิว ตัวนี้แหยอตัวนี้มันห่างกว่าหมู่บ่ มีกุ้ง มีเปิดฝาของครับ ยอตัวนี้นะน่าจะเป็นเส้นครึ่ง ปลากระซิวรอด เดี๋ยวจังหน่อยจะลองหว่านแหลองเบิ่ง เนี่ยปลากระซิวมันรอดอยู่ ยอตัวนี้ เส้นครึ่ง ตรงกลางตัวเส้นหนึ่ง
ปลาคงน่าจะเยอะนะแม่
ปลาซิวไปทางนี้ปลาอื่นเขาเอาไปกินหมดแล้ว เดี๋ยวลองหว่านแหดูดิ ลูกแม่ไม่อยู่ฝั่งนี้แล้วอะ
เห็นอยู่ครับ
ถ้าไม่เห็นก็เอาไว้สรุปผลงานให้เขาดูก็ได้ เพราะว่าแม่มาไกลแล้ว
มันชันอันนี้ผมซูม
มันชันตรงนี้มันลื่นน้องไนท์มาไม่ได้หรอก
เนี่ย
ตลิ่งมันก็ชันน่ะนะลงมาไม่ได้นะ
ลื่นลื่น แม่ลื่นทำขายอหักไปทีนึงแหละ
นี่หมานอยู่เนี่ยหมานทุกรอบอยู่เนี่ยหมานทุกรอบอยู่แต่ว่ามันถ่ายก็ได้น้องไนท์ซูมเข้ามาหน่อยลูก
<laughs>
แต่มีแต่ปลากระซิวปลานี่แหละ
โอเค ปลากระซิวปลากระดีอ่ะ
มันมีปลาใหญ่แล้ว โอ้ นี่กับเขาดี
ค่อยเอาสรุปผลงานนะแม่
บอกท่านผู้ชมไป
เอาสรุปผลงานทีเดียวครับ
ไกลเขาลงมาถ่ายไม่ได้
มันชันลงไปดูแม่ยกยอไม่ได้ครับ
ลงมาใกล้เพราะได้แต่มันหมานอยู่ มีแต่ปลากระซิวสวยๆ น้อง ได้เครื่องคล่อง เห็นบ่ เดี๋ยวจะสิพากลับเลยจะพอได้อยากได้กิน แต่ปลาน้อยแล้วจ้ะ ได้หมกอยู่ โอ้ย กระโดดออกเบิดแล้วคุณสวิงอยู่ กี้จับปลาช่อนในท่อ จับในรูจับบ่ได้ ให้น้องไอ้เอาสวิงไปน้องไอ้จับบ่ได้หางบ่ได้ เสียดายเนาะ อ่ะ พูดไม่เป็นอีกแล้ว
เสียดาย ตัวเท่าแขนแม่
จับบ่อยู่เลย เอาสวิงไปตั้งกั้นรู
เท่าแขนแม่เนี่ยนะเมื่อกี้
เสียดาย เสียดาย
สวิงใหญ่กว่านั้นน่ะ
สวิงใหญ่บ่ได้เอามาเนาะ ว่าสิเอาสวิงน้อยมาตักในนี่ มาตักในยอ บ่มีไผกวน มันบ่ค่อยมีคนมากวน มื้อเขามากวนเพิ่นบ่ได้มายก บัดนี้ไปสอยไข่มดแดง ก็เลยบ่ค่อยมีคนเล่น มันก็เลยปลาบ่ค่อยมัว แต่ก็พอได้อยากได้กินอยู่จ้ะ ก็ได้ครึ่งตะข้องแล้วล่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะไปสรุปผลงาน ขอยกแล้วขอไปเก็บกับดักไปนี่สักรอบก่อน นี่จ้ะผลงานจ้ะ ไปหายกยอหาดักปลาก็ได้ พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้อง เอามีปูมานำ จ้ะ เป็นชีวิตชาวบ้านเนาะจ้ะ หาอยากหากินแบบบ้านๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็ฝากคลิปฝากช่องในเด้อจ้า ท่านใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ไนท์channel เด้อจ้า มื้อนี้นั่นบ่ได้ไปแหย่ไข่มดแดงค่ะ ไปหาปลากิน อยากอันว่าสิหมกปลา
หมกปลากระซิว
หมกปลากระซิวนี่ เห็นเขาบอกว่าน้ำมันแห้งแล้วก็เลยลงไปเบิ่ง ได้บักหอยมานำแหน่กับมือหนึ่ง แล้วก็ได้ปลา
มีปูด้วยเหรอ
นี่มันติดมา ได้ตัวเดียวนั่นแหละ ได้ปลาได้ นี่แหละจ้ะ ได้ปลาได้หอยได้ผักบุ้งจ้ะพี่น้อง หอยก็ได้หน่อยหนึ่ง พอได้ต้มกินกับส้มตำอยู่ละมั้ง ก็ฝากเป็นกำลังใจทางช่องไนท์channel เนี่ยเด้อจ้า ฝากนี่ก็ เฮ้ย คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า นี่คือผลงานเนาะจ้า ได้หอยอยู่ในถุงนี่ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ